น้อง3เดือนแหวะนมทุกครั้งหลังกินนมเสร็จบางครั้งเลยแล้วอ้วกพุ่งออกมาด้วยทำทุกทางก็ไม่หายน้องกินนมผงอันดับแรกเนาะถ้าแหวะทุกครั้งคำว่าแหวะทุกครั้งไม่ใช่อาการปกติเพราะโดยทั่วไปแล้วเด็กจะต้องแหวะบ้างถ้าแหวะบ่อยนะคะเนาะแล้วแหวะทุกครั้งต้องมาหาสาเหตุว่าเกิดจากอะไรหนึ่งสาเหตุที่อาจจะเกิดจากก็คือว่านมที่กินเยอะเกินไปหรือเปล่าเพราะว่า3เดือนนะคะกระเพาะจุนมได้รอบละประมาณ 3-4 ออนทุก 3-4 ชั่วโมงนะคะเนาะแล้วก็มาดูว่าในแต่ละรอบเราให้น้องหากินนม 3-4 ออนทุก 3-4 ชั่วโมงไหมกินขณะกินหัวต้องสูงเอาง่ายๆคือถ้าให้นมลูกแบบไหนถ้าดูดขวดแบบนั้นเลยนะคะเนาะกินนม1ออนจับเลยนิดนึงกินไปออนที่2จับเลยกินไปออนที่3จับเลยกินไปออนที่4จับเลยกินเสร็จจบอิ่มจับเลยใช้ระยะเวลาประมาณในการเรอ 10-15 นาทีจับเรอเสร็จปุ๊บจัดหัวแล้วก็ลำตัวสูง30 องศาอยู่นานประมาณ30 นาทีหรือ 1-2 ชั่วโมงนะคะเนาะหลีกเลี่ยงการนอนไกวเปหัวต่ำหัวสูงหัวต่ำหัวสูงหัวต่ำหัวสูงนะคะเนาะเพราะอาจจะทำให้น้องค่ะอ้วกแหวะได้แล้วก็ตามมาด้วยกรดไหลย้อนแล้วก็ปอดอักเสบได้เพราะมันสูดสำลักนะคะถ้าสมมติว่าปรับแก้ในเรื่องของทั้งหมดเนี่ยไม่ดีขึ้นเลยมันจะมีอีกอันหนึ่งก็คือว่านมนั้นอาจจะไม่ถูกกับลูกถ้านมนั้นไม่ถูกกับลูกกินแล้วลูกอ้วกลูกแหวะลูกอ้วกลูกแหวะน้ำหนักตัวลูกไม่ขึ้นลูกผื่นลูกท้องอืดอันนี้ก็จะต้องพิจารณาเปลี่ยนนมถ้าปรับเปลี่ยนพฤติกรรมและเปลี่ยนนมก็แล้วก็ยังไม่ดีขึ้นลูกอาจจะมีโรคบางอย่างที่ซ่อนแอบอยู่นะคะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของกรดไหลย้อนนะคะหรืออื่นๆอันนี้อาจจะต้องไปตรวจกับคุณหมอเพิ่มเติมนะคะ